สวัสดีเจ้า อาหารเหนือคุณพรฟู้ดค่ะ วันนี้คุณพรมีเมนูอาหารเหนือค่ะ เป็นแกงผักเฮือกใส่หมูนั่นเองค่ะ มาดูวิธีทำขั้นตอนง่ายๆ ตัดคลิปสั้นๆมาให้ดูนะคะ มาเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
วันนี้แกงผักเฮือกค่ะ ผักเฮือกไม่รู้ที่บ้านใครเรียกว่าอะไรนะ แถวอีสานเขาเรียกผักกระโดนถูกต้องไหม ใครรู้ใครทราบ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ มะเขือเทศ มะเขือส้มนั่นเอง สี่ หอมแดงค่ะ หรือหอมหัวใหญ่ หอมแขกได้หมดเลยนะคะ ผักชีค่ะวันนี้ ใส่แต่ผักชีนะคะ เองค่ะ เป็นน้ำพริกแกงใส่พริกแห้ง และก็พริกแดงจินดาสดรวมกันค่ะ แล้วใส่กระเทียม ใส่กะปิ แล้วก็เกลือ และผงปรุงรส คุณพรใช้เป็นผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่พริกลงไปได้เลยค่ะ ใส่พริกลงไปผัดพริกให้หอมค่ะทุกคน อันนี้ใส่หมูลงไปได้เลย พริกหอมแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ ประมาณสามร้อยกรัมค่ะ หมูพอนะคะ วันนี้ผัดหมูลงไปแล้วในกระทะเรียบร้อย หมูเราเริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน อ่า เราใส่ผักลงไปควบกับหมูนะคะ แถวเชียงรายเรียกว่าผักเฮือก อ่า แบบนี้ค่ะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ ตอนนี้รู้สึกว่าผักสลดแล้วเนาะ ผักสลดแล้วเราก็ใส่น้ำล้างครกลงไปได้เลย อ่า ใส่น้ำเปล่าลงไปได้เลย รอจนผักเปื่อยนิ่มก่อนนะคะ เราจึงใส่มะเขือเทศลง นี้ผักคุณพรก็เริ่มเปื่อยมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะใส่เป็นมะเขือเทศลงไปนะคะ เติมน้ำนิดนึงนะ เพราะผักนี้ต้องแกงให้เปื่อย ถ้าไม่เปื่อยไม่อร่อยค่ะ ว้าว ไปแล้วค่ะ หอมแดง หรือหอมแขกได้เลยค่ะหอมแดงหรือหอมแขกเข้าไป ใส่ต้นหอมผักชีเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยค่ะ น่ากินไหม แกงผักเฮือกใส่หมูเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ แกงผักเฮือกใส่หมู อาหารเหนือ อาหารทำง่ายๆและอร่อยด้วยค่ะ ลองมาลองทำตามวิธีทำตามคลิปคุณพรได้เลยนะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามช่องคุณพรฟู้ดอาหารทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์ให้คุณพรนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้า